เธอคนนี้เป็นผู้ที่ประสบชะตากรรมที่น่าสงสารที่สุดในเหล่าบรรดาเด็กทารกต้องสาปด้วยพลังที่ไม่สมประกอบนั้นก็เปรียบเสมือนกับเครื่องพันธนาการที่ทำให้เธอจำเป็นจะต้องแบกรับความเจ็บปวดมากมายกว่าคนอื่นๆหลายเท่าตัวถึงแบบนั้นเองแล้วเธอก็ไม่ได้ละทิ้งความหวังที่จะมีชีวิตอยู่ต่อและใช้พลังของเธอทั้งหมดในการไขว่คว้าโลกที่เธอต้องการมาให้ได้ทั้งเพื่อตัวของเธอเองและคนที่เธอรักอีกด้วยวันนี้ทางทีมของ Anidex อยากจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับอันโกเบเลโนที่ไม่สมบูรณ์เพียงหนึ่งเดียวภายในเนื้อเรื่องรีบอร์นอย่างตัวของรันมิจินั่นเองครับ
俺の名はラルミルチ。
ถ้าเพื่อนๆกำลังหงุดหงิดอยู่กับโฆษณา YouTube อยู่หรืออยากจะปิดจอขณะเล่นเพลงเล่นวิดีโอไปด้วยผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนั้นรู้จักกับ YouTube Premium จาก NF Theater ที่จะให้เพื่อนๆนั้นจ่ายเพียงแค่ 69 บาทจากปกติ 209 บาทแค่นี้เพื่อนๆก็สามารถใช้ YouTube Premium ได้แล้วแถมยังสามารถล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์เลยครับใช้งานอีเมลของตัวเองได้เลยต่ออายุกับเมลเดิมได้ตลอดประวัติการรับชมไม่หายแถมยังได้ YouTube Music มูลค่า 129 บาทไปใช้ด้วยมีแอดมินเนี่ยคอยดูแลตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ต้องกลัวว่าจะมีปัญหาแล้วก็โดนลอยแพการันตีนะครับด้วยผู้ใช้งานมาแล้วกว่า 190,000 Account แถมด้วยรีวิวจากผู้ใช้งานจริงกว่า 5,000 คอมเมนต์ทีนี้ไม่ว่าจะขับรถทำงานเล่นเกมเนี่ยก็ไม่มีโฆษณามากวนใจกันแล้วนะครับด้วยบริการของ NF Theater ที่เพียงแค่สแกน QR Code ที่อยู่ตรงบริเวณมุมซ้ายนี้ได้เลยเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะสุดท้ายนะครับเพื่อนๆที่ใช้บริการยังสามารถลุ้นรับรางวัลกว่า 50,000 บาททุกสิ้นเดือนจากกิจกรรม Event Theater ที่จัดมาแล้วกว่า 30 ครั้งอีกด้วยใครกำลังมองหาบริการดีๆไว้ใจได้มีตัวตนอยู่จริงเดี๋ยวผมติดลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ ก่อนที่เรานั้นจะไปดูบทบาทเรื่องราวของตัวรันมิจิกันนั่นเองก็เหมือนอย่างเคยนะครับว่าวันนี้เราจะขอพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับประวัติของเธอกันก่อนว่าตัวของรันมิจิแท้จริงแล้วเธอคือใครกันแน่และทำไมถึงกลายมาเป็นอันโกเบเลโนที่ไม่สมบูรณ์แบบได้เดิมทีแล้วตัวของรันมิจินั้นเป็นครูฝึกของหน่วยคอมมานโดกองทัพเรืออิตาลีที่มีชื่อว่าคอมซูบินมาก่อนครับถึงแม้ว่าตัวของรันมิจินั้นจะเป็นผู้หญิงก็ตามแต่การที่เธอนั้นได้เป็นถึงระดับครูฝึกหน่วยพิเศษเนี่ยมันก็แสดงว่าความสามารถทางด้านการทหารของเธอนั้นไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนซึ่งตัวของรันมิจินั้นก็ได้เป็นผู้ฝึกสอนให้กับตัวของโคโรเนโรโดยทั้งสองคนนั้นก็ดูเหมือนจะสนิทสนมกันเป็นอย่างมากจนกระทั่งวันหนึ่งตัวของรันมิจิก็ได้ถูกไหว้วานให้ไปทำภารกิจสำคัญจากตัวของเชคเกอร์เฟสซึ่งนั่นมันก็คือแผนการที่ทำให้เหล่าผู้แข็งแกร่งแห่งยุคกลายมาเป็นอันโกเบเลโนนั่นเองครับแต่ก่อนที่จะถึงภารกิจสุดท้ายรันมิจิก็ได้รู้ว่าตัวของโคโรเนโรได้แอบตามเธอมาด้วยจนกระทั่งถึงช่วงคำสาปของอันโกเบเลโนเริ่มทำงานในจังหวะที่ตัวของรันมิจิกำลังจะถูกคำสาปของอันโกเบเลโนนั้นตัวของโคโรเนโรกลับเข้ามาขวางเอาไว้รับคำสาปนั้นแทนเธอถึงแบบนั้นเองแล้วในท้ายที่สุดตัวของรันมิจิก็ยังคงกลายร่างเป็นเด็กทารกอยู่ดีครับนั่นเลยทำให้รันมิจิกลายมาเป็นอันโกเบเลโนที่ไม่สมบูรณ์ไปในที่สุดโดยนอกจากคำสาปที่เธอนั้นได้รับแล้วใบหน้าของเธอก็ยังมีร่องรอยของคำสาปที่ไม่สมบูรณ์อยู่อีกด้วยซึ่งมันก็คือรอยแดงบนหน้าของรันมิจินั่นเองโดยมันนั้นสามารถขยายออกได้ในตอนที่เธอนั้นใช้พลังของจุกนมอันโกเบเลโน ซึ่งในมังงะนั้นจะมีลักษณะคล้ายๆกับแผลเป็นแทนครับถึงแม้ว่าคำสาปของตัวรันมิจิจะไม่สมบูรณ์แบบก็ตามแต่เธอนั้นก็ยังคงอยู่ในฐานะของอันโกเบเลโนต่อไปซึ่งตัวของโคโรเนโรก็ได้บอกว่าตัวของรันนั้นทำให้ดึงพลังของจุกนมมาใช้คำสาปก็น่าจะคลายไปเองในท้ายที่สุดโดยที่หลังจากนั้นรันมิจิก็ได้ออกจากหน่วยคอมซูบินซึ่งภายหลังเราจะได้เห็นว่าตัวของรันมิจินั้นได้มาทำงานให้กับสังกัดผู้ดูแลนอกแก๊งของวองโกเล่ที่มีพ่อของสึนะอย่างซาวาดะอิเอมิสึเป็นหัวหน้าแทนครับและนี่นั้นมันก็คือเรื่องราวของรันมิจิก่อนที่เธอนั้นจะได้มีบทบาทภายในเนื้อเรื่องรีบอร์นนั่นเอง
すまない。お前の言いつけ、守れそうにない。
มาถึงในส่วนข้อมูลเบื้องต้นของตัวรันมิจิกันบ้างตัวของรันมิจินั้นเดิมทีแล้วเป็นครูฝึกให้กับหน่วยพิเศษคอมซูบินที่อิตาลีมาก่อนอย่างที่เราบอกแต่ไม่ได้ปรากฏแน่ชัดแหละครับว่าเธอนั้นเกิดที่ประเทศไหนวันเกิดของรันมิจิจะตรงกับวันที่ 20 กุมภาพันธ์ซึ่งจัดอยู่ในราศีมีนนะครับอายุในร่างอันโกเบเลโนของเธอจะเหมือนกับทุกคนนั่นก็คือ 2 ขวบโดยส่วนสูงในร่างอันโกเบเลโนนั้นจะอยู่ที่ 40 เซนติเมตรและน้ำหนักของเธอก็จะอยู่ที่ 4 กิโลกรัมเท่านั้นครับส่วนในร่างปกติของรันมิจิก็จะมีส่วนสูงอยู่ที่ 166 เซนติเมตรและมีน้ำหนักอยู่ที่ 58 กิโลกรัมสีผมของรันมิจินั้นจะออกเป็นสีครามเข้มและในตาของเธอนั้นก็จะมีสีน้ำตาลรวมไปถึงกรุ๊ปเลือดของเธอนั้นก็จะเป็นกรุ๊ปเลือดโอครับนอกจากนั้นแล้วด้วยความที่รันมิจินั้นเป็นอันโกเบเลโนที่ไม่สมบูรณ์ทำให้เธอนั้นมีจุกนมที่แปลกกว่าของอันโกเบเลโนคนอื่นๆและนี่เองมันก็ทำให้ตัวรันมิจิใช้ไฟของธาตุพิรุณที่เดิมทีนั้นเธอควรจะได้รับแถมยังสามารถใช้ไฟธาตุสายหมอกและเมคาได้อีกด้วยซึ่งในยุคปัจจุบันนั้นอาวุธที่รันมิจิใช้ได้จะเป็นปืนลูกซองเป็นอาวุธหลักครับแต่ถึงแบบนั้นเองแล้วทักษะการต่อสู้ด้วยมือเปล่าของรันมิจิเองก็ไม่ใช่เล่นๆเพราะยังไงซะตัวของเธอนะก็เป็นคนที่สอนสุดยอดทหารอย่างโคโรเนโร่มาเองกับมือส่วนนิสัยของเธอนั้นโดยรวมแล้วในฐานะของอาจารย์ตัวของรันมิจิเรียกได้ว่าเป็นอาจารย์ที่โหดหินสุดๆคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับเรียกว่าลูกศิษย์ของเธอแต่ละคนนั้นได้ดิบได้ดีเพราะแรงเคี่ยวเข็ญของเธอกันทั้งนั้นอีกทั้งตัวของเธอนั้นก็มักจะเป็นคนพูดตรงๆไม่อ้อมค้อมเพราะเธออยากจะให้ลูกศิษย์ของเธอก้าวหน้าต่อไปได้อย่างเต็มที่นั่นเองเพราะว่าเธอนั้นเชื่อว่าคำว่าปราณีไม่เคยอยู่ในพจนานุกรมของรันมิจิอย่างแน่นอนครับ
が、及第点だ。
คราวนี้มาถึงส่วนบทบาทของรันมิจิภายในเรื่องรีบอร์นกันบ้างนะครับตัวของรันมิจินั้นจะปรากฏตัวออกมาครั้งแรกในอนิเมะตอน 50 และมังงะตอนที่ 112 ในช่วงของศึกชิงแหวนโดยเรานั้นจะเห็นว่าตัวของรันมิจิได้อยู่ในหน่วยผู้ดูแลนอกแก๊งของวองโกเล่ร่วมกับอิเอมิสึพ่อของสึนะซึ่งการทำภารกิจพวกนั้นพวกเธอนั้นก็ได้ไปในภารกิจช่วยเหลือวองโกเล่รุ่นที่ 9 เพื่อสืบหาความจริงเกี่ยวกับศึกชิงแหวนครั้งนี้ซึ่งพวกเขาก็ได้รู้นะครับว่าจริงๆแล้วคนที่พวกเขาได้พบเจอคือรุ่นที่ 9 ตัวปลอมเลยทำให้เธอนั้นรีบกลับมาที่ญี่ปุ่นเพื่อทำการหยุดการต่อสู้ครั้งนี้โชคดีแหละครับที่รุ่นที่ 9 ตัวจริงนั้นไม่ได้เป็นอะไรมากทำให้พวกเธอนั้นนะครับช่วยเหลือรุ่นที่ 9 เอาไว้ได้ก่อนที่ภายหลังในศึกชิงแหวนนั้นพวกสึนะจะได้กลายเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะไปนั่นเอง
味方同士で潰し合いか。ザンザスは何を考えている。
หลังจากนั้นบทบาทของรันมิจิก็จะได้หายกันไปยาวๆครับ เธอนั้นจะได้มีบทบาทอีกครั้งในส่วนของภาคโลกอนาคต โดยตัวของรันมิจิจะเป็นคนมาเจอตัวสึนะและโกคุเดระในอดีตเข้า นั่นเลยทำให้เราได้เห็นว่าตัวของรันมิจิที่เป็นอันโกเบเลโนนั้นสามารถเติบโตขึ้นมาได้ ไม่เหมือนกับอันโกเบเลโนคนอื่นๆ ซึ่งน่าจะเป็นเพราะว่าตัวของรันมิจิเป็นอันโกเบเลโนที่ไม่ได้รับคำสาปแบบสมบูรณ์นั่นเองครับ นั่นเลยเป็นหน้าที่ของรันมิจิที่จะได้พาตัวของทั้งสองกลับไปยังฐานของวองโกเล่ในอนาคต ซึ่งระหว่างทาง เธอเองก็ได้พบเข้ากับหุ่นยนต์มอสกาที่เป็นหุ่นยนต์ของมิลเฟเล่แฟมิลี่และส่งมาไล่ล่าพวกวองโกเล่ที่เหลืออยู่ครับ เรียกได้ว่าพลังของมันนั้นก็แข็งแกร่งมากๆ จนยากจะรับมือได้ โชคดีที่ยามาโมโตะในร่างอนาคตได้เข้ามาช่วยเหลือพวกเธอไว้ได้ทัน นั่นเลยทำให้รันมิจิและคนอื่นๆ สามารถกลับไปยังฐานทัพได้อย่างปลอดภัยในที่สุด หลังจากนั้นตัวของเธอ และตัวของยามาโมโตะในร่างอนาคตจะได้เล่าสถานการณ์ของโลกนี้ให้กับพวกสึนะที่มาจากอดีตฟัง ซึ่งในตอนแรกนั้นรีบอร์นก็จะขอให้รันมิจิเป็นคนฝึกสอนในการต่อสู้ในยุคนี้ให้กับพวกสึนะโดยแรกๆ ตัวของรันมิจิก็ได้ปฏิเสธที่จะสอนพวกเขา โดยเธอนั้นตั้งใจจะไปบุกฐานของมิลเฟเล่แฟมิลี่เพียงคนเดียวเพราะพวกนั้นทำให้โคโรเนโร่นั้นต้องจบชีวิตลงในยุคนี้นั่นเองครับ แต่หลังจากการต่อสู้ของพวกสึนะที่พยายามจะออกไปช่วยเคียวโกะอีกทั้งได้เห็นความตั้งใจของพวกเขาที่อยากจะช่วยทุกคนให้กลับไปยังยุคปัจจุบัน นั่นเลยทำให้ท้ายที่สุดตัวของรันมิจิก็ได้ยอมใจอ่อนสอนพวกสึนะให้รู้จักกับวิธีการต่อสู้ในยุคนั้นครับ โดยเริ่มตั้งแต่การจุดไฟจากแหวนจนไปถึงการใช้อาวุธกล่อง โดยการจะผ่านการทดสอบของเธอนั้นจำเป็นจะต้องเปิดกล่องที่เธอนั้นมอบให้ได้ซะก่อน ซึ่งก็จะมีอยู่กล่องหนึ่งครับ ซึ่งมันเป็นของโคโรเนโรที่ได้มอบไว้ให้กับตัวของรัน โดยกล่องนั้นสึนะสามารถเปิดมันออกมาได้สำเร็จจากไฟท่านนภาของเขา และได้พบว่ามันนั้นคือจุกนมของโคโรเนโรที่ได้ถูกผนึกเอาไว้นั่นเองครับ ซึ่งหลังจากนั้นตัวของรันมิจิก็จะจิตตกไปอยู่สักพักหนึ่ง ก่อนที่ไม่นานเธอนั้นจะได้กลับมาสอนและช่วยดูแลสถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นภายในเมืองอยู่เรื่อยๆจนกระทั่งมีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่ตัวของเคียวโกะนั้นเป็นห่วงพี่ชายของเธอ นั่นเลยทำให้ตัวของเคียวโกะหนีออกจากฐานเพื่อกลับไปยังที่บ้านของเธอ นั่นเลยทำให้รันมิจิออกไปตามหาร่วมกับสึนะเพื่อพาตัวของเคียวโกะกลับมาที่ฐานทัพก่อนที่จะถูกจับตัวไปครับโชคดีนะครับที่เธอนั้นสามารถพาเคียวโกะกลับมาได้อย่างปลอดภัย แต่พวกยามาโมโตะที่ออกไปอีกทีมก็ดันถูกแกมมาเล่นงานจนบาดเจ็บสาหัสยังดีที่ตัวของฮิบาริในอนาคตไปช่วยเหลือเอาไว้ได้ทัน เลยทำการพายามาโมโตะและโกคุเดระกลับมารักษาที่ฐานทัพได้ โดยหลังจากนั้นแล้ว ตัวของรันมิจิเลยได้ร่วมมือกับฮิบาริในการช่วยสอนสึนะในการต่อสู้ด้วยพลังงานไฟของเขา จนสามารถใช้มันได้อย่างเชี่ยวชาญ ก่อนที่ไม่นาน พวกเธอนั้นจะได้เริ่มวางแผนบุกไปยังฐานทัพเมโลเน่ฐานทัพมิลเฟเล่แฟมิลี่สาขาญี่ปุ่น ที่มีอิริเอะโชอิจิเป็นผู้คุมฐานแห่งนั้น อีกทั้งเขาก็ยังเป็นเป้าหมายหลักที่อาจจะพาให้พวกสึนะนั้นกลับไปยังอดีตได้อีกด้วย นั่นเลยทำให้รันมิจิอาสาที่จะเดินทางไปบุกในครั้งนี้ โดยในตอนแรกตัวของเธอนั้นจะเป็นคนนำทางให้พวกสึนะไม่นานทีมของรันมิจิก็จะได้พบเข้ากับจิงเจอร์เบดรองหัวหน้าหน่วยที่ 8 ของไวส์เปลเข้า ซึ่งเขานั้นก็ได้บอกแหละครับว่าตัวของเขานี่แหละเป็นคนลงมือจัดการกับโคโรเนโร่นั่นเอง นั่นเลยทำให้ตัวของรันมิจินั้นยั่วและอาสาจะเป็นคนต่อสู้ครั้งนี้ในที่สุด โดยในตอนแรกเธอนั้นได้ใช้อาวุธกล่องธาตุเมคา พร้อมกับปืนที่ใช้พลังงานไฟธาตุสายหมอกได้อีกด้วยแต่การโจมตีของรันมิจินั้นก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยได้ผลสักเท่าไหร่แถมยังถูกเล่นงานจนบาดเจ็บสาหัสนั่นเลยทำให้รันมิจิตัดสินใจใช้พลังชีวิตของเธอเพื่อแลกกับการใช้เปลวไฟแห่งพระรุณจากจุกนมอันโกเบเลโนที่ไม่สมประกอบเรียกได้ว่าเป็นการเดิมพันด้วยชีวิตของรันมิจิเลยก็ว่าได้ครับซึ่งในท้ายที่สุดแล้วรันมิจิก็สามารถเอาชนะจิงเจอร์เบดไปได้แต่ว่าตัวของเธอเองก็ได้รับบาดเจ็บเพิ่มอีกจากแรงระเบิดสุดท้ายที่จิงเจอร์เบดนั้นปล่อยออกมานั่นเลยทำให้รันมิจิเคลื่อนไหวไม่ถนัดเท่าที่ควรและไม่น่าจะต่อสู้ได้อีกในเร็วๆนี้แหละครับซึ่งภายหลังจากที่พวกสึนะแยกตัวออกไปเพื่อล่อศัตรูไปทางอื่นรันมิจิก็ได้หมดสติลงก่อนที่พวกเขานั้นจะถูกแยกออกจากกันอีกครั้งโดยพลังเคลื่อนย้ายฐานทัพของอิริเอะโชอิจิทำให้มีเพียงยามาโมโตะเท่านั้นที่สามารถพารันมิจิไปด้วยจากนั้นไม่นานนะครับยามาโมโตะก็ได้เข้าปะทะกับอัศวินมายาซึ่งหลังจากที่ตัวของยามาโมโตะพ่ายแพ้ในการต่อสู้รันมิจิก็ได้สติกลับคืนมาอีกครั้งอย่างเลือนลางตัวของเธอก็พยายามจะช่วยเหลือตัวของยามาโมโตะเอาไว้แต่ก็กลับถูกอัศวินมายาทำลายอาวุธกล่องของเธอเข้าไปอีกทีหนึ่งเรียกได้ว่าสถานการณ์ตอนนี้สิ้นหวังสุดๆกันเลยล่ะครับแต่ในตอนนั้นเองฮิบาริในร่างอนาคตก็ได้เข้ามาช่วยเหลือพวกเธอเอาไว้ได้ทันถึงแม้ในท้ายที่สุดฮิบาริในยุคปัจจุบันจะถูกสลับตัวมาก็ตามแต่ว่าเขาก็สามารถช่วยเหลือรันมิจิให้รอดไปได้จนไปถึงห้องของอิเรโชอิจิในที่สุดแต่ภายหลังจากที่รู้ความจริงทุกอย่างแล้วโชอิจิก็ได้ช่วยเหลือพวกสึนะในการขนย้ายผู้บาดเจ็บกลับไปรักษาที่ฐานของวองโกเล่ซึ่งมันก็รวมไปถึงตัวของรันมิจิอีกด้วยครับโดยในช่วงที่เธอนั้นรักษาตัวอยู่นั้นพวกสึนะก็ได้เดินทางกลับไปยังอดีตเพื่อรับบททดสอบของเหล่าอันโกเบเลโนและปลดปล่อยพลังที่แท้จริงของแหวนวองโกเล่ซึ่งตัวของรันมิจิในยุคปัจจุบันก็จะได้มีบทบาทอีกครั้งด้วยเล็กน้อยล่ะครับ เมื่อมาถึงในส่วนของภาคบททดสอบของอันโกเบเลโนกันแล้วตัวของรันมิจิจะได้ถูกรีบอร์นไว้วานให้มันเป็นผู้สังเกตการณ์ในการทดสอบครั้งนี้ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกนะครับของพวกสึนะเลยก็ว่าได้ที่ได้เห็นร่างอันโกเบเลโนของรันมิจิแถมเรานะก็ยังได้เห็นถึงความสัมพันธ์นะครับระหว่างโคโรเนโรและรันมิจิอีกด้วยนั่นเลยทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้นแหละครับว่าทำไมตัวของรันมิจิในอนาคตถึงทุ่มเทขนาดนี้โดยมันนั้นก็เพื่อที่จะปกป้องชื่อเสียงของโคโรเนโรเอาไว้ให้ได้โดยรวมแล้วนะตัวของรันมิจิในภาคนี้จะมีบทบาทในการเฝ้าดูการทดสอบของอันโกเบเลโนแต่ละคนเท่านั้นครับจะไม่ได้ยื่นมือเข้ามายุ่งกับการทดสอบใดๆถึงในช่วงท้ายจะมีเรื่องราววุ่นวายที่เวลเด้นั้นก่อขึ้นมาบ้างแต่ท้ายที่สุดรันมิจิก็ปลอดภัยดีและท้ายที่สุดหน้าที่ของเธอก็ได้สำเร็จรุ่ร่วงในฐานะผู้สังเกตการณ์ครับ
しっかりしろ。お前たちはボンゴレの守護者だろ。
โดยหลังจากที่พวกสึนะนั้นได้กลับมายังโลกอนาคตอีกครั้งและเตรียมต่อสู้ในศึกของชอยส์นั่นเองรันมิจิเองก็อยากจะอาสาตัวของเธอเข้าร่วมในศึกการต่อสู้นี้ด้วยแต่เพราะร่างกายของเธอนั้นยังไม่แข็งแรงพออาจจะเป็นเพราะว่าการที่เธอใช้พลังชีวิตบางส่วนไปในการใช้พลังงานไฟจากจุกนมเลยทำให้รันมิจินั้นฟื้นตัวไม่เต็มร้อยรีบอร์นก็เลยขอให้เธอนั้นพักผ่อนต่อไปเพราะเชื่อว่าในอนาคตแล้วกำลังของรันมิจินั้นจะจำเป็นในการต่อสู้อย่างแน่นอนแต่หลังจากที่การต่อสู้ในศึกของชอยส์ได้จบลงพวกสึนะก็ได้กลับไปยังอดีตอีกครั้งเพื่อรับพลังจากเหล่าวองโกเล่รุ่นแรกเมื่อสึนะนั้นกลับมา คราวนี้ฐานทัพของวองโกเล่พวกเขาก็ได้ถูกบุกจากซาคุโร่หนึ่งใน6บุปผาอาลัยของเปียคุรันเข้าโจมตีครับซึ่งรันมิจิและคนอื่นๆเองก็สามารถหนีรอดมาได้ก่อนที่พวกเขาจะตัดสินใจทำการต่อสู้ในศึกสุดท้ายนี้โดยรันมิจิอาสาจะออกไปช่วยพวกโกคุเดระและแกมมาในการซุ่มโจมตีพวก6บุปผาอาลัยถึงในตอนแรกสึนะนั้นจะยังไม่เห็นด้วยเพราะรันมิจินั้นร่างกายยังไม่แข็งแรงเต็มร้อยแต่ก็เพราะสึนะเองก็ต้องคอยปกป้องตัวของยูนิด้วยนั่นเลยทำให้รันมิจิได้ทำการเข้าร่วมการต่อสู้ครั้งนี้เป็นในที่สุดโดยในตอนแรกแผนการโจมตีที่พวกเธอนั้นวางเอาไว้ก็เหมือนจะได้ผลดีทีเดียวแหละครับแต่ในตอนที่ตัวของซาคุโร่ได้ทำการเปิดกล่องสังหารนั่นเลยทำให้การต่อสู้ในครั้งนั้นกลายเป็นฝ่ายของรันมิจิกลับมาเป็นฝ่ายเสียเปรียบซะงั้นโชคดีแหละครับที่ตอนหลังหน่วยของวาเรียซึ่งนำโดยซันซัสได้เข้ามาช่วยเหลือเอาไว้ทำให้พวกเธอนั้นปลอดภัยไปในที่สุดโดยหลังจากที่สึนะสามารถเอาชนะเปียคุรันไปได้แล้วเหล่าอันโกเบเลโนก็เลยฟื้นคืนกลับมาอีกครั้งด้วยพลังชีวิตของยูนิและกัมมานั่นเลยทำให้รันมิจิได้พบกับคนสำคัญของเธออีกครั้งในที่สุดอย่างตัวของโคโรเนโรและเป็นการปิดฉากเรื่องราวอันแสนสงบสุขของฝั่งรันมิจิในโลกอนาคตไปได้ครับ
たらすぐ戻ってくるからな、ラル。
バカ、こんなところで。
แต่ถึงแบบนั้นเองแล้ว เรื่องราวของรันมิจิก็ยังคงดำเนินต่อไปในเรื่องราวบทสุดท้ายกับภาคศึกคำสาปแห่งสายรุ้งตัวของรันมิจิเองก็ได้เข้าร่วมเป็นตัวแทนในการต่อสู้ของทีมโคโรเนโรที่ซาวาดะอิเอมิสึได้ถูกไหว้วานมาอีกทีโดยตัวของรันมิจินั้นอยากจะช่วยเหลือให้ตัวของโคโรเนโรชนะในการต่อสู้ครั้งนี้เพื่อปลดคำสาปแห่งสายรุ้งให้กับโคโรเนโรถึงแบบนั้นเองแล้วโดยรวมนั้นก็จะมีแต่เพียงอิเอมิสึและตัวของโคโรเนโรเท่านั้นแหละครับที่ออกโรงในการต่อสู้ครั้งนี้นั่นเลยทำให้รันมิจินะคอยเป็นคนช่วยสนับสนุนในการต่อสู้ซะมากกว่าจนกระทั่งพวกวิดิเช่นั้นได้เข้ามาแทรกแซงการต่อสู้และได้ทำลายนาฬิกาตัวแทนของทีมโคโรเนโรไปนั่นเลยทำให้อิเอมิสึได้ขอโทษที่ไม่สามารถพาทีมของเขาชนะได้และไม่สามารถช่วยให้รันมิจิถอนคำสาปได้เช่นกันนั่นเลยทำให้รันมิจินั้นได้รู้ความจริงว่าจริงๆแล้วตัวของโคโรเนโรต้องการจะชนะการต่อสู้ครั้งนี้เพื่อช่วยเหลือปลดคำสาปให้กับตัวของเธอนั่นเองครับนั่นเลยทำให้เราได้เห็นกันเลยนะครับว่าตัวของรันมิจิมีความสำคัญต่อโคโรเนโรขนาดไหนซึ่งภายหลังจากที่พวกสึนะนั้นหยุดยั้งพวกวินิเช่ได้แล้วรวมไปถึงแก้ปัญหาเรื่องโทเรนีเซฟเต้ไปได้เชคเกอร์เฟสจึงยอมปลดคำสาปของอันโกเบเลโนทั้งหมดออกซึ่งจะมีตัวของรามิจิเพียงคนเดียวนี่แหละครับที่กลับคืนร่างเดิมได้ด้วยผลของคำสาปที่ไม่สมบูรณ์ของเธอและในท้ายที่สุดตัวของรามิจิและตัวของโคโรเนโรก็ได้ตัดสินใจตกลงแต่งงานกันอีกด้วยถึงแม้ว่าก่อนแต่งพวกเธอนั้นจะดันมีเรื่องทะเลาะบาดหมางกันจะต้องเลื่อนงานแต่งออกไปแต่ท้ายที่สุดแล้วยังไงนี่นั้นก็น่าจะเป็นบทสรุปเรื่องราวที่ดีที่สุดของอันโกเบเลโนที่ไม่สมบูรณ์อย่างตัวของรันมิจิกันแล้วล่ะครับ
いいボスになれよ、沢田。え？
คราวนี้มาถึงในส่วนพลังของตัวรันมิจิกันบ้าง โดยรวมแล้วถึงแม้ว่าเธอนั้นจะเป็นอันโกเบเลโนก็ตามครับ แต่คำสาปที่เธอนั้นได้รับมากลับไม่สมบูรณ์ อีกทั้งโคโรเนโรเองก็ยังขอให้เธอไม่ใช้พลังของจุกนม เพื่อให้คำสาปของเธอนั้นหายไป เลยทำให้รันมิจินั้นเลือกจะไม่ใช้พลังจากจุกนมเลย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แต่ถึงแบบนั้นเองแล้วด้วยความที่รันมิจินั้นเป็นครูฝึกเก่าของหน่วยคอมซูบินมาก่อนแถมในตอนนี้เธอเองก็เป็นหนึ่งในผู้ดูแลนอกแก๊งของวองโกเล่นั่นเลยทำให้พลังการต่อสู้และทักษะการใช้อาวุธต่างๆก็ยังคงติดตัวอยู่เสมอครับเพราะเราจะเห็นได้ว่าในตอนที่รันมิจิในร่างของอันโกเบเลโนได้เจอกับโคโรเนโรอีกครั้งในช่วงบททดสอบของอันโกเบเลโนนั้นทั้งสองคนเองก็ได้ต่อสู้กันอย่างสูสีเลยก็ว่าได้นอกจากนั้นแล้วในอนาคตตัวของรันมิจิก็ยังเป็นคนที่สามารถใช้พลังงานไฟได้อย่างหลากหลายธาตุอีกด้วยโดยตั้งแต่ที่ร่างกายของเธอนั้นได้รับคำสาปที่ไม่สมบูรณ์มาตัวของรันมิจิก็จะมีพลังงานไฟธาตุเมคาและสายหมอกไหลเวียนสลับกันไปอยู่เสมอนั่นเลยทำให้ตัวของรันมิจิสามารถใช้พลังงานไฟธาตุทั้งสองได้นั่นเองนอกจากนั้นแล้วเราก็จะได้เห็นอีกด้วยว่าตัวของรันมิจินั้นสามารถปลุกพลังของจุกนมที่ไม่สมบูรณ์ของเธอขึ้นมาได้ให้กลับมามีสีสันอีกครั้งโดยแต่เดิมนั้นมันควรจะเป็นจุกนมธาตุพิรุณครับเพียงแค่ในตอนที่รับคำสาปนั้นตัวของโคโรเนโรได้เข้ามาขวางเอาไว้เฉยๆโดยการที่รันมิจิจะใช้เปลวไฟธาตุพิรุณจากจุกนมนั้นเธอจำเป็นจะต้องใช้พลังงานชีวิตเป็นเชื้อเพลิงเพื่อจุดเปลวไฟขึ้นมาอีกด้วยถึงแม้พลังงานเปลวไฟจะมีความเข้มข้นสูงมากก็ตามแต่ก็น่าจะต้องแลกกับพลังชีวิตอย่างมหาศาลด้วยเหมือนกันเพราะงั้นตัวของรันมิจิเองก็ต้องใช้เวลาพักฟื้นอยู่นานพอสมควรครับโดยในตรงนี้เราจะได้รู้เลยนะครับว่าเนื้อเรื่องนั้นแอบใส่เรื่องราวของอันโกเบเลโนรวมไปถึงเรื่องคำสาปและเงื่อนไขการมีจุกนมมาไว้ตั้งแต่ตอนนี้แล้วซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือพลังโดยรวมของตัวรันมิจิหลังจากนั้นเราไปดูกันดีกว่าครับว่าตัวของเธอนั้นมีท่าการโจมตีไหนปรากฏออกมาภายในเนื้อเรื่องบ้างท่าแรกที่เราจะมาดูกันก็คือ Survival Blast โดยตัวของรันมิจินั้นจะทำการระดมยิงกระสุนปืนลูกซองของเธอด้วยความเร็วสูงมากๆแถมยังดูเหมือนว่ากระสุนของเธอนั้นจะสามารถยิงออกมาได้หลายนัดพร้อมกันอีกด้วยซึ่งท่านี้ตัวของรันมิจิจะได้ใช้มันในการจัดการกับอาวุธกล่องที่ยังไม่สมบูรณ์ของเวลเดครับเรียกว่าเป็นท่าการโจมตีที่มีพลังการทำลายล้างที่ค่อนข้างสูงเลยก็ว่าได้เพราะขณะอาวุธกล่องที่มีพลังงานไฟเยอะยังถูกจัดการได้ด้วยท่านี้สมแล้วล่ะครับว่าเป็นถึงอดีตของหน่วยคอมมานโดส่วนต่อมาก็คืออาวุธหลักของรันมิจิอย่างโนวูล่ากันเลตครับซึ่งมันนั้นจะเป็นอาวุธกล่องของรันมิจิที่มีการโจมตีระยะกลางของธาตุสายหมอกแถมยังเป็นอาวุธกล่องชิ้นแรกที่ปรากฏให้เราได้เห็นภายในเนื้อเรื่องอีกด้วยโดยเจ้าถุงมือนี้จะสามารถยิงกระสุนไฟธาตุสายหมอกออกมาได้โดยนอกจากจะมีพลังการทำลายล้างที่มหาศาลแล้วมันนั้นก็ยังสามารถติดตามเป้าหมายได้อีกด้วยทำให้กระสุนจากถุงมือนั้นหลบได้ยากสุดๆกันเลยล่ะครับนอกจากนั้นแล้วตัวของถุงมือก็ยังสามารถสร้างตาข่ายสายหมอกได้อีกด้วยโดยมันนั้นจะมีความร้อนที่ค่อนข้างสูงมากๆทำให้ผู้ที่อยู่ภายในนั้นไม่สามารถหนีออกมาได้นั่นเอง
やはりリングを使いこなせないのか。宝の持ち腐れだな。
อาวุธกล่องชิ้นถัดมาของรันมิจิก็คือตะขาบเมคาตัวของรันมิจินั้นตั้งชื่อเล่นให้กับมันว่าแซมซ่าซึ่งเจ้าตะขาบนี้ก็เป็นอาวุธสัตว์ประเภทกล่องที่ทำให้ตัวของรันมิจินั้นต่อสู้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นโดยนอกจากจะใช้มันในการโจมตีร่วมกับของรันมิจิแล้วก็ยังสามารถใช้มันในการเป็นโล่ป้องกันหรือเป็นตัวพันธนาการศัตรูได้อีกด้วยซึ่งตัวของคุณสมบัติการเพิ่มพูนของท่านเมคานั้นมันก็ทำให้สามารถเจ้าตะขาบนี้สามารถแบ่งตัวออกมาได้จำนวนหนึ่งด้วยล่ะครับถือว่าเป็นอาวุธกล่องที่สารพัดประโยชน์ใช้ย่อยเลยล่ะครับของรันมิจิส่วนอุปกรณ์อื่นๆของรันมิจินั้นก็จะมีไว้เพื่อการทำงานของเธอซะส่วนใหญ่อย่างเช่นบอลลูนสายหมอกโดยมันนั้นจะทำหน้าที่คล้ายๆกับเครื่องตรวจจับศัตรู โดยใช้พลังงานธาตุสายหมอก ซึ่งส่วนปลายนั้นจะแยกออกมา 4 ทิศ โดยถ้าฝั่งไหนมีไฟธาตุสายหมอกติดขึ้น ก็จะแสดงว่าในทางนั้นมีศัตรูกำลังเข้าใกล้มาครับ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งก็คือ Stealth Ring แหวนธาตุสายหมอกที่มีความสามารถในการอำพรางผู้สวมใส่ได้ แต่มันนั้นจะมีผลเฉพาะกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เท่านั้น แต่จะไม่สามารถอำพรางจากสายตามนุษย์ได้ครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คืออาวุธ รวมไปถึงความสามารถของรันมิจิที่ได้ปรากฏออกมาในเนื้อเรื่องกันแล้วครับ
サバイバルブラスト！
ทีนี้มาดูในส่วนของด้านความสัมพันธ์กันบ้างระหว่างตัวของรันมิจิและคนอื่นๆภายในเนื้อเรื่องนั้น ก็ใช่ว่าจะไม่ค่อยมีกันสักเท่าไหร่นะครับ ถึงแม้ว่าในตอนที่เธอนั้นยังเป็นอันโกเบเลโนอยู่แต่ไม่ค่อยมีบทบาทก็ตาม แต่ในส่วนของภาคโลกอนาคต ตัวของรันมิจิก็เปรียบได้เหมือนกับกุญแจสำคัญ ที่ทำให้พวกสึนานั้นได้เติบโตขึ้นมาจนแข็งแกร่งและสามารถโค่นเปียคุรันลงไปได้ในที่สุด นั่นเลยทำให้ตัวของเธอเปรียบเสมือนอาจารย์คนสำคัญของพวกสึนะอีกหนึ่งคนเลยก็ว่าได้ แต่นอกจากนั้นแล้วตัวของรันมิจิจะมีความสามารถพิเศษกับคนอื่นๆอยู่เหมือนกันเพราะงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่ามีใครกันบ้าง คนแรกที่เราจำเป็นจะต้องพูดถึงเลยก็คือตัวของโคโรเนโร โดยทั้งสองคนนั้นรู้จักกันตั้งแต่ตัวของพวกเธอนั้นยังอยู่ในหน่วยคอมซูบินที่อิตาลี ซึ่งในตอนแรกความสัมพันธ์ของทั้งสองก็จะเป็นเพียงแค่อาจารย์และลูกศิษย์เท่านั้น แต่นานวันเข้าความรู้สึกของทั้งสองก็ได้เริ่มพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ จนกลายเป็นความรักในที่สุด ถึงแม้ว่ารันมิจิปากจะไม่ค่อยตรงกับใจสักเท่าไหร่ แต่เธอนั้นเองก็รักโคโรเนโรไม่น้อยกันเลยล่ะครับ เพราะเราจะเห็นได้ว่าในส่วนของโลกอนาคต ถึงแม้โคโรเนโรจะจากไปแล้ว แต่รันมิจิก็ยังคงเก็บทุกอย่างที่เกี่ยวกับเขาเอาไว้อย่างดีกันเลยล่ะครับ ซึ่งในท้ายที่สุดพวกเขาทั้งสองคนก็เป็นฝั่งเป็นฝากันได้แต่งงานกันสักที ถือว่าเป็นบทสรุปเส้นทางความรักของทั้งสองคนที่น่าจะประทับใจที่สุดกันแล้วสำหรับเด็กทารกที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างอันโกเบเลโน ตัวของรันมิจิก็ไม่ได้มีความผูกพันอะไรด้วยเป็นพิเศษ นอกจากตัวของโคโรเนโรก็น่าจะมีตัวของรีบอร์นนี่แหละครับที่ตัวของรันมิจิมองว่าแข็งแกร่งที่สุดในเหล่าบรรดาอันโกเบเลโนทั้งหมดแล้ว ถึงแม้ว่ารันมิจิจะไม่ค่อยชอบรีบอร์นเพราะดูเหมือนว่าเขานั้นจะอ่านความคิดของคนอื่นๆได้ตลอด แถมยังติดตลกอยู่บ่อยๆอีกด้วย แต่ด้วยทักษะความสามารถของรีบอร์นนั้นก็ทำให้เธอนั้นยอมรับในตัวของเขา และยอมช่วยเหลืองานที่รีบอร์นไหว้วานอยู่เสมอครับ
それをお前がちゃんとクリアできるか見届けに来た。
อีกหนึ่งส่วนที่ต้องยกมาพูดถึงอีกหน่อยก็คือเหล่าผู้ดูแลนอกแก๊งของวองโกเล่ที่รันมิจินั้นได้สังกัดอยู่ ตัวของรันมิจินั้นได้ถูกซาวาดะอิเอมิสึรับเข้ามาในการทำงานในองค์กรนี้ และช่วยดูแลเธอเป็นอย่างดีครับ ซึ่งรันมิจิเองก็น่าจะเคารพในตัวของอิเอมิสึและสมาชิกคนอื่นๆไม่น้อยเหมือนกัน เพราะว่าตัวของรันมิจิก็ทำงานอยู่ในนั้นมาอย่างยาวนานจนขนาดที่ในภาคของโลกอนาคตที่เวลาผ่านไปเกือบ10 ปี ตัวของรันมิจิก็ยังคงทำงานอยู่ในองค์กรนี้อยู่เหมือนเดิมครับ ก็ถ้าไม่ผูกพันจริงๆก็คงจะอยู่กันไม่นานขนาดนี้หรอกครับจริงไหมล่ะบางทีแล้วที่ปรึกษานอกแก๊งนี่แหละครับที่อาจจะเปรียบเสมือนกับครอบครัวของรันมิจิไปแล้วเลยก็ได้ ส่วนคนที่น่าจะมีความสัมพันธ์อื่นๆกับรันมิจิน่าจะไม่มีมากมายกันแล้ว น่าจะเป็นราวๆนี้แหละครับ
お前たちはボンゴレの守護者だろ。
ทีนี้เรามาดูเรื่องน่ารู้ของรันมิจิที่ทุกคนอาจจะยังไม่รู้กันบ้างครับ ข้อแรกชื่อรันมิจินั้นมาจากภาษาฮินดีซึ่งสื่อถึงพริกหยวกอีกหนึ่งประเภทนั่นเอง ข้อที่2ครับหมายเลขประจำตัวของรันมิจิก็คือหมายเลข 66 ข้อที่ 3 จากการสำรวจคะแนนความนิยมตัวละครในครั้งที่ 3สำหรับตัวละครฝ่ายหญิง ตัวของรันมิจิอยู่ในอันดับที่ 2 กันเลยทีเดียวนะครับ ข้อที่ 4 รอยแผลบนใบหน้าของตัวรันมิจิในมังงะนั้นค่อนข้างจะรุนแรงกว่าในอนิเมะพอสมควร โดยทั้งขนาดที่ใหญ่กว่า และเป็นรอยที่เหมือนกับโดนไฟลวก มันเลยอาจจะทำให้ดูรุนแรงไปหน่อยสำหรับอนิเมะตัวของอนิเมะก็เลยเปลี่ยนให้มันมีลักษณะคล้ายๆกับปานแทนครับ
下がっていろ笹川。こいつは俺が倒す。
โดยนี่นั้นก็คือข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลของอันโกเบเลโนที่ไม่สมบูรณ์ ผู้ที่สามารถใช้พลังงานเปลวไฟได้อย่างหลากหลาย และเป็นคนที่มีบทบาทสำคัญมากๆอีกหนึ่งคนในโลกอนาคต อย่างตัวของรันมิจินั่นเองครับ ถือว่าตัวของเธอนั้นเป็นอีกหนึ่งอันโกเบเลโนที่มีบทบาทเยอะมากที่สุดเป็นอันดับต้นๆอีกหนึ่งคนรองจากรีบอร์นเลยก็ว่าได้ ถึงแม้ว่าร่างกายของเธอนั้นจะไม่ค่อยแข็งแรงมากมายเท่ากับตอนที่เธอเป็นมนุษย์ปกติก็ตาม ถึงแบบนั้นเองแล้วกำลังรบของเธอก็ยังเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้พวกสึนะนั้นผ่านวิกฤตการณ์ต่างๆ ไปได้อีกด้วย โดยก่อนที่เราจะจากกันไปนั้นพวกเราทางทีมของ Anidex อยากจะฝากคำถามให้เพื่อนๆว่าถ้ารันมิจินั้นไม่ใช้จุกนมแห่งพิรุณเพื่อนๆว่าตัวของรันมิจิจะใช้จุกนมของธาตุอะไรกันแน่ครับยังไงลองคอมเมนต์บอกเรากันมาหน่อยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปอ่านกันแน่นอนยังไงถ้าเกิดคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ก็ต้องขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยเอาล่ะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมกันเสมอมาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
いいボスになれよ、沢田。え？いや。